รีวิวรถเข็นเด็ก Chicco รุ่น Goody XPlus รถเข็นเด็กรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Chicco เลยค่ะ เดี๋ยวแพรจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ ซึ่งรถเข็นตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน จะมีสี Dark Shadow ที่แพรซื้อมานะคะ แล้วก็สี Black Lilac และสี Pearl Grey ค่ะ เขาจะแพ็คมาอย่างดีนะทุกคน หุ้มโฟมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราแค่เพียงประกอบตัวล้อเท่านั้นค่ะทุกคน ซึ่งล้อตัวนี้ก็ลื่นมากๆเลยนะทุกคน มาพร้อมโช้คอย่างดีเลยนะ เวลาประกอบก็คือแค่เสียบไปอย่างนี้เท่านั้นนะทุกคน เห็นไหมง่ายมากๆเลยค่ะ เขาจะแยกล้อหน้าและล้อข้างมาให้นะทุกคน ตัวล้อด้านข้างเราก็ประกอบง่ายเช่นเดียวกันนะทุกคน แค่เสียบเข้าไปเท่านั้นนะคะ นี่แค่นี้เองนะ และเขาก็จะให้ตัวกั้นกันตกมานะทุกคน เราก็สามารถประกอบได้แบบง่าย ๆเลย แค่เสียบไปเท่านั้น นี่เท่านี้เลยทุกคน ง่ายมากๆ ตัวรถเข็นก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
มาพูดถึงฟังก์ชันของรถเข็นรุ่นนี้กันค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาหลักๆ อย่างแรกเลยนะ ก็คือเขาสามารถพับเก็บได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวเท่านั้นนะทุกคน เพียงแค่เราเลื่อนแล้วกด แล้วเราก็พับไปข้างหน้าทุกคน นี่เห็นไหมเขาก็จะพับเก็บให้เราได้แบบอัตโนมัติ เวลาเราหิ้วไปไหนก็คือสบายเลยนะทุกคน ทุกคนว่าการพับเก็บมันง่ายแล้วใช่ไหม เวลากางออกก็ง่ายเช่นเดียวกันทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็กางออก ชุบ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้วนะทุกคน ตัวบาร์จับตัวนี้นะคะ ก็คือพอดีกับรูปร่างเราเลยนะทุกคนสามารถเข็นได้แบบง่ายๆ ตรงนี้เขาจะมีตัวปลอกหนังให้ด้วยทำให้เราจับได้แบบถนัดมือไม่ลื่นนะคะ ตัวนี้นะทุกคนก็คือตัวกันสาดนั่นเอง ตัวนี้จะบอกเลยว่าเป็นกันสาดที่มีขนาดใหญ่มากๆไซส์ XXL เลยนะทุกคน สามารถปรับคุมให้ลูกได้แบบดีมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าแบบ SPF 50 นั่นเอง เวลาเราจะใช้นะคะ ปรับอย่างนี้ก็ได้ หรือใครนะคะ อยากจะปรับเพื่อป้องกันแดดป้องกันฝนให้ลูกได้เยอะกว่านี้ เพียงแค่เรารูดซิปตรงนี้เท่านั้นนะทุกคน แล้วเราก็กดลงไป ตัวนี้เขาก็จะปิดแบบคลุมหน้าคลุมอกได้เลย ด้านบนนะคะ เขาจะมีช่องให้เราสามารถเปิดดูลูกได้ว่า เอ๊ะ ลูกนอนอยู่หรือเปล่า ลูกเล่นอะไรอยู่ ลูกกำลังทำอะไรนะ เราสามารถเข็นลูกไปดูลูกไปได้เลยนะทุกคน และผ้าตัวนี้นะทุกคนสามารถกันได้ทั้งแดด กันได้ทั้งฝนด้วยนะ และตัวนี้สามารถปรับได้หลายระดับตามความต้องการของเราเลยเวลาเราไปเจอแดดเราจะปรับแค่ไหนเงามันตกยังไงอะเราก็สามารถปรับได้นะคะ หรือว่าจะปรับขึ้นแบบนี้ก็ได้นะทุกคนให้เราได้มองเห็นลูกได้เลย ตัวถัดไปก็คือเบาะรองนั่งตรงนี้ที่มีขนาดกว้างกว่าเดิม และยาวกว่าเดิมกว่ารุ่นก่อนๆนะทุกคนแพรให้น้องไพรทดลองนั่งแล้วนะ บอกเลยว่าดีมากๆ เขาสามารถเก็บขาน้องไพรได้หมดเลย ปกติเวลาน้องไพรนั่งนะทุกคนตัวขาเขาจะเลยออกมาใช่ไหม แต่ด้วยความที่ตัวเบาะตัวนี้นะคะ มันยาวกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ทำให้เวลาน้องไพตั้งขาเขาก็จะตั้งได้แบบเต็มๆไม่เมื่อยนะทุกคน และตัวเบาะที่มันยาวมากและผ้านุ่มมากแบบนี้ทำให้ลูกนั่งได้แบบสบายเลยทุกคน และตัวเข็มขัดนิรภัยนะคะ มาถึง 5 จุดเลยทุกคน มีปลอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งปลอกตรงนี้ด้านล่าง และปลอกตรงหัวไหล่ด้านบนแบบนี้ ที่แพรชอบมากๆนะคะ ก็คือตัวปลอกตรงนี้เขาเย็บติดกับตัวเบาะมาเลยทุกคนทำให้เวลาเราพาลูกเดินทางนะทุกคน ตัวปลอกตรงนี้จะไม่หลุดหายไปไหน แพรเป็นหนึ่งคนที่เคยมีประสบการณ์พาลูกเดินทางไปต่างประเทศ แล้วเขาขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคนทำให้ปลอกตัวนี้หล่นหายไป ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะคะ และตัวปลอกจะบอกว่านุ่มมากนะทุกคนสัมผัสคือดีมาก ผ้านุ่มทำให้เด็กๆนั่งได้แบบสบายมาก เขาจะมีตัวบาร์กั้นตกตรงนี้ที่สามารถปลดออกได้และพับขึ้นอย่างนี้ได้ และสามารถปลดได้ทั้งสองข้างเลยนะทุกคนเห็นไหมลูกจะออกทางซ้าย ลูกจะออกทางขวาเราก็สามารถปลดออกได้แบบง่ายๆเลย ตัวโครงสร้างตรงนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมแบบเคลือบผิวนะทุกคนทำให้ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ ด้วยการเดินทางของแพรเนอะต้องพาลูกเดินทางตลอดเวลาเราพับเก็บในรถเก็บในเครื่องบินเนี่ยเราจะเจอรอยขีดข่วนได้บ่อยมากๆ แต่รุ่นนี้ด้วยความเขาพัฒนาขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้ยากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะบอกว่าตัวเบาะนอกจากจะใหญ่แล้วนะทุกคน เขาสามารถปรับเอนนอนได้ถึง 180 องศา เวลาปรับเอนนอนก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เราดึงตรงด้านหลังขึ้นนะทุกคน แล้วก็ปล่อยลงเลย นี่เห็นไหม เขาจะเอนนอนได้แบบราบเลยนะทุกคน เห็นไหมก็คือเวลาลูกนอนนะ ก็คือเขาสามารถนอนได้แบบราบเลยหรือเราจะปรับขึ้น ถ้าเป็นรถเข็นรุ่นอื่นๆ เราอาจจะต้องปรับรูดเชือกขึ้นใช่ไหมทุกคน แต่รุ่นนี้นะคะ เราสามารถพับแบบนี้ได้เลย จึ๊ก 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 เห็นไหม ก็คือเขาสามารถปรับได้ถึง 4 ระดับนั่นเอง ลูกจะนั่งก็สบาย จะปรับเอนนอนก็สบายเช่นเดียวกันนะทุกคน ถือว่าเป็นรถเข็นที่ปรับปรุงออกมาให้คุณแม่ได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองทุกคน ตัวเบาะตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับขึ้นก็ได้ หรือสามารถปรับลงแบบนี้ก็ได้นะทุกคนเผื่อเด็กคนไหนที่มีความสูงมากกว่าน้องไพรเนอะเขาก็จะได้ปล่อยขาลงนะคะ และสามารถเหยียบตรงนี้ได้ด้วย ซึ่งเขาจะมีที่ตั้งวางเหยียบตรงนี้ให้เลย เด็กๆก็สามารถตั้งขาได้แบบสบายๆ โดยที่จะไม่เมื่อยเลยนั่นเองทุกคน และมาพูดถึงตะกร้าด้านล่างนะทุกคน ตรงนี้สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ เวลาเราพาลูกเดินทางนะทุกคน เราสามารถเก็บกระเป๋าเราได้ด้านล่างนะคะ หรือไปซื้อของกินซื้อน้ำนะคะ หรือว่าจะเก็บแอลกอฮอล์พวกน้ำอุปกรณ์จุกจิกอะไรของเรา เราก็สามารถวางของตรงนี้ได้เลย ซึ่งเขาสามารถจุได้แบบเยอะมากๆ และตัวล้อนะคะ ตัวนี้มีการพัฒนาขึ้น โดยจะมีล้อที่ใหญ่ขึ้นนะทุกคน และมีระบบโช้คนะคะ ที่ทำให้เวลาเราเข็นลื่นเข็นสบายเลี้ยวก็คือปื๊ดปราดนะทุกคนง่ายมากๆนะคะ และเหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีระบบล็อกเพียงแค่เราใช้เท้ากดเท่านั้น จะเดินทางต่อเราก็สามารถกดได้แบบง่ายๆเลยเห็นไหม เรียกว่าสะดวกสบายในการใช้มากๆเลยนะคะ และรถเข็นรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงเด็กที่มีน้ำหนัก 22 กิโลเลยนะทุกคน ตัวนี้ในกล่องนะคะ เขาจะมาพร้อมคู่มือ และตัวผ้าคลุมกันฝนที่สามารถคลุมได้ทั้งรถเข็นเลยนะทุกคน บอกเลยว่าเป็นรถเข็นที่ออกแบบมาเพื่อคุณแม่และคุณลูกจริงๆ ตัวนี้ได้รับรางวัล Made for Mom Award จากประเทศอังกฤษอีกด้วย เป็นแบรนด์รถเข็นจากประเทศอิตาลีนะคะ ที่อยู่คู่คุณแม่คุณลูกมายาวนานกว่า 60 ปีเลย มั่นใจในคุณภาพของเขาได้เลยค่ะ และตัวรถเข็นรุ่นนี้นะคะ ยังมีรับประกันโครงสร้างถึง 4 ปีด้วยกัน เป็นรถเข็นที่ดีไซน์สวย ใช้งานง่าย ใช้งานสะดวก ใครอยากได้รถเข็นรุ่นนี้นะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ Kiddo Pacific ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าแพรจะมารีวิวของใช้สำหรับเด็กตัวไหนอีกนั้นฝากติดตามกันด้วยค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!